แล้วก็แม่ขอ เอ่อพูดเป็นภาษากลางที่โลกโลกเข้าใจได้ทั่วถึงนะ ที่ว่าหนู เซ็งหนูเบื่อหนูหน่ายหนูเห็นความไม่เที่ยงเห็นความโลกสมมติเป็นแบบนี้ จนจนเรียกว่า ท้อกลัวที่จะเกิดอีก ถึงก็จะดิ้นรน ทำทุกอย่างภาวนา ตัดใจฝืนใจปฏิบัติต่อใจต่อจิต เอาไป ให้หลุดให้ได้ความหมายของหนูพูดวันนี้แปลว่าอันนี้แหละถูกไหม ถูกไหมคะ
ค่ะ
เออนั่นแหละนั่นแหละแม่แม่ฟังหนูออก
ค่ะคุณแม่
จ้ะเพียงแต่ว่าแม่ทบทวนว่า หนูเป็นภาษาทางนู้น คนอื่นก็ฟังไม่ออกค่ะ ฟังยาก <laughs> เออทีนี้ ชัดได้ยังไงทีนี้ว่า จิต มัน มันปกปิดมา ไม่รู้กี่ภพกี่ชาติไม่ให้เรารู้แต่เรามารู้แล้วชาตินี้ นี่ค่ะ ยอมรับไหมล่ะว่า หนูเพิ่งจะมาถึงบางอ้อหนูเพิ่งจะมาเห็นความจริง
ค่ะ บางอ้อแม่
เออนั่นแหละค่ะเพิ่งจะมาเห็นความจริงจนกลัวจนว่าโอ้ กูอยู่มาได้ยังไง กูกูเวียนว่ายตายเกิดอยู่แบบ กับสังขารอย่างนี้เหรอเนี่ยอยู่กับลูกกับหลานที่ไม่แท้อยู่กับพี่กับน้องที่ไม่แท้อยู่กับลูกกับผัวที่ไม่แท้อยู่กับพ่อกับแม่ที่ไม่แท้อยู่กับวงศาคณาญาติที่ไม่แท้อยู่กับร่างกายที่ไม่แท้ หนูกูอยู่มาได้ยังไงความหมายหนูแปลว่าอย่างนี้แหละค่ะ แม่พูดถูกไหม
ถูกต้องคุณแม่
เออนั่นแหละทีนี้ทีนี้พอมาเห็นแล้วก็สังเวชก็เลยว่าโอ้ถ้าอย่างนั้นก็ไม่ได้แล้วต้องต้องต่อสู้ต้องเพียร ต้องไปให้ถึงไปให้ได้ เรียกว่าถอยหลังไม่มี เวลานี้จิตหนูถอยหลังไม่มีค่ะ เดินหน้าอย่างเดียว จ้ะทีนี้ที่ว่าที่ว่าทำไมมันยากนักหนาทำไมมันถึงถึง ช้านักหนาทำไมมันถึงนานนักหนาทำไมมันถึงลำบากนักหนาทำไมมันโอ้โห เรียกว่า ผ่านไม่รู้เท่าไหร่แล้วที่ไปศึกษาหาธรรม ไม่รู้กี่สำนักไม่รู้กี่กี่ตำอะไรกี่กี่อาจารย์ก็ว่าได้เนาะเออแต่ทำไมมันมันยุ่งอะไรขนาดนี้ทำไมมันทำไมมันเข้าไม่ถึงทำไมมันยัง แก้ยากขนาดนี้อย่างเงี้ยแม่ก็เลยจะบอกเลยจะมายันคำนี้เฉยๆค่ะว่าเห็นหรือยังจิตหนูพูดเองนี่ล่ะว่าจิตมัน เอ่ออะไรอะ ตอนมันยากอะไรนักหนาแม่เออทำไมเพิ่งจะ น่าเบื่อหน่ายอะไรขนาดนี้หนูพูดเองนะ อ่ะทีนี้แม่ก็ว่าเห็นหรือยังอ่ะแบบนี้คำพูดของแม่จะพูดแค่ว่าเห็นหรือยังว่าจิตมันมาจากธรรมชาติ จ้ะแล้วทีนี้มันก็ต้องรักษา ตัวมันสุดชีวิตเพราะว่าธรรมชาติคือชีวิตจิตใจมัน ธรรมชาติคือคือคือหน่อเนื้อเชื้อสายคือ คือทายาทของของ ของผู้ก่อกำเนิดเกิดมันมา เพราะนั้นมันก็เลยป้องกันสุดๆสู้สุดๆอ่าสุดๆของของที่มันจะต่อสู้ได้เราถึงได้ฝืนใจฝืนจิตเราถึงต้องขัดจิตขัดใจเราถึงต้อง แก้จิตแก้ใจเราถึงต้อง ถอนจิตถอนใจเราถึง เรียกว่าต่อสู้ ไม่เห็นตัวเห็นตนต่อสู้กับความรู้สึก ต่อสู้กับความรู้สึกรู้สึกไม่สบายก็ต้องต่อสู้ว่ายอมรับ ถึงขนาดรู้สึกสบายก็ยังยังยังเอามาเสวยไม่ได้นะอ่ะรู้รู้สึกทุกข์ก็ก็รู้ก็รู้เท่าทันนะแล้วก็รู้สึก อารมณ์รู้สึกโกรธโลภหลง ก็ก็รู้เท่าทันแล้วแล้วในนี้เรารู้สึกพวกนี้ เราก็ยังต้องต่อต้านกับมันต้องสู้กับมันต้องแก้มัน ไม่ไม่มีใครไม่โลภโกรธหลงไม่มีใครไม่ทิฏฐิมานะอัตตนอัตตตัวตนไม่มีใครมาหลงไม่หลงรูปหลงเสียงหลงกลิ่นหลงรสไม่มีใครไม่หลงตัว หลง กาม หลงความตัณหาความทะเยอทะยานอยากไม่มีใครไม่มีของพวกนี้ดูซิว่า ธรรมชาติมันมีตัวป้องกัน ชีวิต ให้มันมีชีวิตอยู่ต่อไป สู้กับธรรมะพุทธเจ้านี่แหละไม่จะพูดคำนี้แล้วค่ะ จิตกับธรรมะสู้กับพระธรรมคำสอน เพราะฉะนั้นเอ่อ เห็นได้อย่างว่ามันก็ป้องกันสุดชีวิตเพราะนั้นการฝืนการอดทนการปฏิบัติต้องฝืนจนขนาด ชนิดที่ว่าเป็นอะไรเป็นการสละสละนะคะสละด้วย เมื่อเมื่อท่านท่านถึงบอกว่า ลมหายใจเฮือกสุดท้าย ก็ต้องก็ต้องยอมว่าแขนขาดขาขาดก็ต้องยอมหมายความว่า เด็ดหัวใจเลยนะคะ เด็ดหัวใจเลย ยังไงก็ ไม่หวั่นหวั่นไหวต่ออาการ ที่มาตอบรับหรือมาสกัด อย่างนี้ค่ะอาการอะไรมั่ง ก็นี่แหละค่ะ ภาระทั้งหลายทั้งปวงความเรื่องผูกพันทั้งหลายทั้งปวง ความผูกพันทั้งหลายทั้งปวงความที่มี สมบัติทั้งหลายทั้งปวง ความที่เป็นเจ้าของ สิ่งของวัตถุ ที่เป็นมีค่า ทั้งหลายทั้งปวง เราต้องต่อสู้ขนาดนั้นเลยค่ะเพราะว่า มันมันมันเป็นของของมัน อยู่ๆจะบอกเอาเอาเอาข้าวของโยนทิ้งโยนทิ้งเอาแก้วแหวนเงินทองโยนทิ้งโยนทิ้งมีใครทำ ไม่มีใครทำโลกใบนี้ไม่มีใครทำแต่พระธรรมให้เราทำทิ้งของเรานี่ก็คือ ไม่มีอะไรเลย อยู่ไปวันวันหนึ่งดับแค่อาศัยดูก้อนธาตุดับเวทนาหิวแล้วก็พักผ่อนหลับนอนนอกนั้นจ่อจิต จ่อจิตรื้อจิตออกจากธรรมชาติอย่างเดียว ถอดถอนจิตออกธรรมชาติอย่างเดียวดึงจิตออกจากธรรมชาติอย่างเดียวลากจิตออกมาจากธรรมชาติอย่างเดียวค่ะแล้วก็พยายาม ต่อสู้กับธรรมชาติอย่างเดียว ค่ะ เวลานี้เหลือแต่ต่อสู้กับธรรมชาติก็ต่อสู้กับใจที่มันมีอารมณ์ ที่เขามันฝังมา แม่จะอุปมาอุปไมยตรงไหนอีกก็ไม่รู้ มันมันละเอียดมากก็เลยให้รู้ลูกหลานรู้ไว้นักปฏิบัติรู้ไว้ฝากไว้นะจ๊ะว่าการต่อสู้มันก็ต่อสู้นะคะเพราะว่าชีวิตต่อชีวิตค่ะมันก็รักษาชีวิตค่ะถ้าเราชนะมันก็หลุดเลยมันก็ขาดสะบั้นมันก็ชิบหายมันก็ตายเนี่ยจิตที่เขามันอุตส่าห์สร้างมาหนึ่งดวงเนี่ยที่มันอยู่มาเป็นนับล้านปีไม่ต้องนับเลยนะมันก็รอดมาตลอดแต่พอเรามาปฏิบัติเราสู้ตายสู้ตายเราเอาคำสอนพระเจ้ามาช่วยละช่วยจิตช่วยใจมาฝืนจิตฝืนใจแล้วเราเป็นฝ่ายชนะมันก็เลย มันมัน มันก็เสียสูญเสียแต่ว่า มันก็สู้จนสุดฤทธิ์จ้ะ สุดฤทธิ์เพราะรักษาชีวิตค่ะชีวิตมันของมันก็คือต้องการให้เราอยู่กับธรรมชาติต่อไป นั่นแหละค่ะมันต้องการให้เราอยู่กับธรรมชาติต่อไปแต่เรารู้ความจริงแล้วเราเราไม่อยู่เพราะเรารู้ว่าธรรมชาตินี้ มันเกิดขึ้นแล้วอยู่ไปธรรมชาตินี้ไม่ใช่ตัวใช่ตนธรรมชาตินี้ไม่ใช่เราเขาธรรมชาตินี้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มนุษย์ธรรมชาตินี้ไม่ไม่ใช่ใครเป็นใครไม่มีอะไรเป็นอะไรมีแต่สุญญตามีแต่ความว่างเปล่าว่างเปล่ามีแต่สิ่งที่เกิดดับเกิดดับมีแต่เกิดดับแล้วก็เกิดแล้วก็ดับแล้วก็มีแต่เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปแล้วมีแต่เป็นความอนิจจังทุกขังอนัตตามีแต่ความไม่เที่ยงมีแต่สมมติ นี่ กำลังเราเข้มแข็งขนาดนี้แหละค่ะเรารู้ขนาดนี้เราถึงจะ ดึง ดึงจิตจิตออกจากธรรมชาติมาได้พอพอพอดึงออกมาได้แล้ว มันก็จะท่านถึงบอกว่าสว่างจ้านั่นแหละจ้ะ จ้ะเม็ดสุดท้าย สว่างจ้า แล้วก็ ทำต่อไป ทำความบริสุทธิ์ค่ะ ทำยังทำต่อค่ะ ท่านว่าผ่องใสจิตผ่องใส สว่างจ้าแต่ยังต้องทำความบริสุทธิ์ต่อไป ทำความบริสุทธิ์ต่อไป คืออะไรอยู่ปัจจุบัน ไม่ยินดีไม่ยินร้าย อยู่ อยู่ตรงกลาง ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง วันคืนเดือนจ้ะไม่ใช่ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะ ยี่สิบสี่ชั่วโมงหมายถึงหนึ่งวัน วันคืนเดือนทุกขณะจิต รู้สึกตัวอยู่กับปัจจุบัน ทุกกรณี นี่คืออะไร เข้าสู่บริสุทธิ์ค่ะ ไม่งั้นไม่บริสุทธิ์ ได้สว่างจ้าเฉยๆ ได้จิต ได้จิตสว่าง สว่างจ้า หลุดจากครอบงำ จ้ะ แต่ยังไม่บริสุทธิ์ คิดดูว่ามันได้ง่ายไหมล่ะ ฟังออกไหมเนี่ยอันเนี้ย
ฟังออกแม่นี่ธรรมะละเอียด ต้องจ่อจิตลงไป
สาธุบุญนะ ก็นะ ที่ก็บอกกันสุดๆแล้วนะวันนี้ ถูกไหมวันนี้ ถูก ถูกไหม
ค่ะ
ไม่ ไม่เข้าใจ
สุดยอดตัวนี้สุดยอดแห่งธรรมเลย
สาธุจ้า ต้องขนาดนั้นจริงๆค่ะ มันก็รักษาชีวิตสุดๆ ส่วนเราก็จะถอน รู้ความจริง เราก็จะออกให้ได้ ฝืนเราก็เอา แขนขาดขาขาดเราก็เอา อย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่า นี่แหละ อย่างที่บอกเมื่อกี้ค่ะ
มีสติอยู่กับปัจจุบันตลอด
ถูกแล้ว
เวลา
ถูกแล้วค่ะ เอ่อ ให้รู้เท่าทันตลอดเลยว่า ถ้า ถ้ายินดีเมื่อไหร่
ความพอใจความไม่พอใจยังไง
ถูกต้องค่ะ
แล้วก็มีเมตตา แล้วก็ บริสุทธิ์
ถูกต้อง อ่า อ่า มองมนุษย์ทั้งโลกด้วยความ สังเวชว่าเขาไม่รู้หนอ เขาไม่รู้หนอ เขามาจากธรรมชาติหนอนี่ค่ะ จ้ะ เพราะฉะนั้นก็เลยเกลียดใครไม่เป็น เกลียดใครไม่เป็น โกรธใครไม่เป็น แล้วก็ไม่ใช่ไม่เป็นนะคะ มันเกลียดไม่ได้ เพราะมันรู้
นี่อันนี้สูตรพิเศษนะสูตรพิเศษนี่ว่า
ค่ะ
ธรรมเขามาจากธรรมชาติเนาะ
ใช่ค่ะ เขามาจากธรรมชาติ
นี่ก็ไม่ให้โทษไม่โกรธ
ใช่ค่ะไม่
เพราะเขาไม่มาจากธรรมชาติไม่ได้ฝึกนะ
ใช่ค่ะเขา
นี่เราให้เมตตามีความเมตตา แต่จิตเราจะบริสุทธิ์อะไรเงี้ยไหมใช่ไหม
ถูกแล้วค่ะ ถูกแล้วค่ะ แม่ถึงว่าฝาก ฝากจนถึงที่สุดแล้ววันนี้ ฝากหนูไว้ หนูก็ดำเนินอยู่แล้ว มันมีกำลังแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าจิต คือว่าปัจจุบันไง อยู่สุดท้ายแล้ว ที่จะให้ที่แม่บอกว่า มันฟั่มกันได้แล้ว มันถอดถอนออกจากธรรมชาติได้แล้ว มันก็สว่างจ้าที่แม่พูดเมื่อกี้นะคะ สว่างจ้าท่านถึงว่าจิตผ่องใส จิตผ่องใส จ้ะ จิตผ่องใสจนท่านหลงว่า โอ้ ผ่องใสขนาดนี้ฉันก็จะหลงก็ไม่ได้ มันยัง มันยังไม่เป็นกลาง มันยังขาดอยู่ จิตผ่องใสแต่ใจต้องให้ใจบริสุทธิ์ทีนี้ เรื่องของเรื่องมัน จิตผ่องใสต้องให้ใจบริสุทธิ์ จ้ะ ความบริสุทธิ์อย่างที่หนูพูดเมื่อกี้ถูกแล้ว เมตตาไม่มีประมาณ เมตตาอัปปมาณยา มึงจะผิดขนาดสาหัสสากัน มึงจะเป็น โจรมึงจะเป็นเหี้ยมมึงจะโหดก็ไม่มีสิทธิ์โกรธเราไม่มีสิทธิ์โกรธ เราไม่มีสิทธิ์ประณามเราไม่มีสิทธิ์ด่ามันเพราะอะไรก็เรารู้รู้อยู่กับใจว่าข้างในมึงมาจากธรรมชาติ ร่างกายมึงเป็นธาตุให้ร่างกายมึง คนก็หลงหลงเกลียดร่างกายมึงหลงเกลียดขี้หน้ามึงหลงเกลียดมึงหลงเกลียดหลงเกลียดลำตัวมึงหลงเกลียดตัวตนมึงแต่จริงๆแล้วข้างในมึง ถูกไหมทีนี้ ที่จริงข้างในมึง นะ คนเขาไม่เห็นเขาหลงแต่เกลียดไอ้ไอ้ไอ้คนนี้อีนี่ไอ้นี่นางนี้นายนี้เนี่ยมองที่หน้าตาสะบัดหน้าสะบัดตาเลยแหละแต่แต่จริงๆแล้ว ก้อนธาตุมันไม่รู้เรื่อง จ้ะเราเราก็เลยในฐานะ อ๋อเนี่ยก็เรารู้ว่าข้างในมึง นะเพราะว่าไงเพราะข้างในมึงมันไม่ได้มันไม่รู้ความจริงอ่ะ มันก็มันก็ แสดงอาการ ตามธรรมชาติอยู่ธรรมชาติ ใช้ชีวิตธรรมชาติกินธรรมชาติอยู่ธรรมชาติโกรธธรรมชาติโลภธรรมชาติเอาเปรียบธรรมชาติ เอาเอาเอาได้เอาเลย โกงได้โกงเลยทุจริตได้ทุจริตเลยโลภโกรธหลงได้เอาเลยเลย ครูทำทุกอย่าง นี่คือจิตธรรมชาติแต่เราถอนนะ ถอนมาแล้วยังต้อง มันถึงมันถึงเหมือนมันเหมือนอะไรที่ถูกห่อแล้วพอเราชักออกมานะ พอชักออกมามันจะถูกห่อหุ้มไว้เล็ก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  เนี่ยแล้วพอเราชักออกจาก จากจุดนั้นอ่ะ มันก็จะว่างเพราะว่ามันมันถูกห่อมันถูกหุ้มมันถูกเอ่อมัดมันถูกรัด อย่างนี้ค่ะแต่นี้พอมันหลุดมา มันก็ ที่ท่านบอกว่าจิตผ่องใสนั่นแหละมันชื่อชื่อชื่อว่าจิตผ่องใสแต่ที่จริงจิตหลุด จิตหลุดจากธรรมชาติที่ที่มันหล่อหลอมมาที่มันที่มันสร้างมาหลุดออกมานะคะ ทีนี้ทีว่าโอ้อัศจรรย์ตรงที่ว่าพระพุทธเจ้าบอกยังต้องรอให้ใจบริสุทธิ์อีก ก็เลยต้องมีหลักเนี่ยหลักที่ว่าเมื่อกี้นะถูกแล้วค่ะ อยู่กับ อยู่กับตรงกลางไม่ยินดีไม่ยินร้ายนะจ๊ะแล้วก็อย่างที่บอกแล้วไม่มองไม่มองมนุษย์เหี้ยมโหดว่าเป็นเป็นคนไม่ดีไม่มองค่ะ เพราะว่ารู้ความจริงเนี่ยพูดพูดย้อน แม่พูดเข้าใจใช่ไหม
เข้าใจไหมกราบสาธุคุณแม่เข้าใจสุดซึ้งเลยวันนี้
สาธุ
ธรรมะเหตุเหตุแต่ก็บอกว่าไงไหม เหตุเกิดอะไรไหมวะ
อ๋อถ้า
ทำเราได้เกิดมาแต่เหตุ
ถ้าถ้าพระพุทธเจ้าตรัสกับพระพระอัสสชิมั้งตรัสกับพระพระพระสารีบุตรตอนที่ท่านเป็นพระอัสสชินะ นะท่านบอกอาจารย์ท่านสอนอะไรนั่นแหละสุดท้ายท่านก็มีคำว่าอยู่คำหนึ่งอะที่ว่าพระพระพระเจ้าเราอะ ท่านบอกว่าธรรมทั้งหลายเกิด ธรรมทั้งหลายเกิดมาแต่เหตุ พระพระพุทธองค์ทรงตัดเหตุ ตัดธรรมตัดธรรมแห่งเหตุที่มาเหล่านั้น เมื่อเหตุจบธรรมก็จบ ความหมายก็คือว่าเมื่อมีเหตุธรรมะก็จะไปอธิบายเหตุ เหตุอะไรก็แต่เหตุเล็กเหตุน้อยเหตุใหญ่เหตุเล็กเหตุโลร้ายขนาดไหนเหตุจะ ที่ว่าที่มันเป็นเรื่องของ ไม่เที่ยงอะเรื่องของจะเป็นพิษเป็นภัยอะ ธรรมะจะไปอธิบายหมดเลยค่ะ ธรรมะจะไปอธิบายเหตุนั้นหมดเลยค่ะแล้วทีนี้เหตุนั้นจะจะสลายลายละลายลงได้ด้วยพระมหาสติด้วยพระมหาปัญญาด้วยพระบารมีที่พระองค์มาตรัสรู้แจ้งโลกเรื่องของจิต ธรรมชาติ เรื่องของจิตที่ถูกหล่อหลอมมาด้วยธรรมชาติ ฉะนั้นพระอาชิตพระอาชิตท่านถึงพูดสั้นๆว่า พระพุทธองค์ทรง ทรงแสดงธรรม อ่า เพราะธรรมทั้งหลายเกิดมาแต่เหตุ ภาษาย่อในพระไตรปิฎกเนาะในภาษาย่อที่นี่ ธรรมทั้งหลายเกิดมาแต่เหตุ นะพระองค์ทรงตัดเหตุ พระองค์ทรงทรงตัดธรรมแห่งเหตุที่มาเหล่านั้น เมื่อเหตุจบธรรมเมื่อเหตุดับธรรมก็จบ พูดยากๆแต่ก็ยังพูดได้อยู่ ไหนลองพูดสิดาวพูดไปเมื่อกี้ เออ
พูดไม่ได้โหแม่หนูพูดไม่ได้
นั่นเห็นยังอ่ะเออธรรมทั้งหลาย เออพระองค์ทรงตัดธรรม ธรรมทั้งหลายมาแต่เหตุค่ะธรรมทั้งหลายเนี่ยเห็นไหมแม่ก็ยังนั่นธรรมทั้งหลายมาแต่เหตุ พระองค์ทรงตัดธรรม หรือแสดงธรรมก็ได้อะ สรุปแล้วพระองค์แสดงธรรมทุกที่มีเหตุกันแล้วกันถ้าแปลเอาแปลเลยดีกว่าถูกไหม เมื่อกี้เราแปลไปรอบนึงแล้วแปลรอบสองนี่นี่ พระองค์พระองค์จะ ขอให้มีเหตุพระธรรมจะตีแตกหมดแล้วกันแปลนี่นี่ แม่แม่แปล แต่เมื่อกี้เป็นภาษาโจทย์ ที่ว่าทำทำทั้งหลายเกิดมาแต่เหตุพระองค์ทรงตัดตัดเหตุตัดธรรมแห่งเหตุที่มาเหล่านั้นเมื่อเหตุดับธรรมก็ดับนี่เป็นภาษาโจทย์เป็นภาษาการบ้านเป็นภาษาบาลี จ้ะ เป็นภาษาข้อธรรมแต่แม่ขอแปลมัน เพราะฉะนั้น อะไรก็แล้วแต่เหตุ เหตุทุกกรณีที่เป็นเรื่องของสมมุติที่เป็นเรื่องของทุกข์ที่เป็นเรื่องของอนิจจังทุกขังอนัตตาที่เป็นเรื่องวุ่นวายที่เป็นเรื่องที่มนุษย์ เกิดปัญหาทั้งหลายทั้งปวงพระธรรมตัดได้หมดพระธรรมสลายได้หมดพระธรรม ละลายได้หมดพระธรรมจัดการได้หมดไม่มีเหลือสัก สักหยดเลยค่ะในสามแดนโลกธาตุไม่มีอะไรที่พระธรรมจะสลายไม่ได้ที่จะไม่ละลายไม่ได้ไม่มี เหตุใหญ่ขนาดไหนมโหฬารขนาดไหน พระธรรมจัดการได้หมดค่ะ ลงได้หมดค่ะสลายได้หมดจบได้หมดค่ะ เข้าใจไหมทีนี้พอใจไหม
เข้าใจคุณแม่
จ้ะ เออ จบได้หมดเพราะอะไรเพราะว่าทำอยู่เหนือธรรมชาติแล้วอะ เออทำอยู่ในเหตุเหนือผลน่ะเออแต่ภาษาน่ะแล้วก็ทำอยู่เหนือเหนืออันนี้เหนือเหนืออนิจจังทุกขังอนัตตาทำอยู่เหนือสิ่งที่ไม่เที่ยงเกิดเกิดขึ้นมาไปทำครอบโลกอ่ะ เออเอาสิแล้วทำไมเหตุเกิดท่านจะไม่เข้าใจเหตุนั้นล่ะแล้วท่านก็อธิบายเหตุสิบัดนี้ อธิบายเหตุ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 เลยเมื่อท่านอธิบายได้ด้วยพระมหาสติมหาปัญญาแล้วเป็นตรัสรู้แจ้งโลก แล้วทำไมเราทำเป็นลูกอ่ะ เราเป็นลูกเรา มาขอขอเป็นลูกอ่ะก็ท่านรับไปแล้วพุทธบริษัทสี่คือลูกอ่ะ พอเราเป็นลูกนี้เราก็เดินตามพ่อสิ สมเด็จพ่อ มึงตามพ่อกูทุกกรณีมึงต้องได้สิสมบัติ ทำทั้งหลายเกิดแต่เหตุคือสมบัติที่กูจะให้ลูก แต่มึงต้องทำเอานะกูบอก มึงทำเอากูให้มึงทำเอากูให้มึงทำการบ้านมาให้มากูก็เอาให้มึงทำการบ้านมากูก็ให้เราถึงต้องปฏิบัติภาวนาคือคือส่งการบ้านส่งพ่อ เราถึงได้ทำธรรมะเราถึงเกิดทีละทีละขั้นละขั้น ถูกไหม
ค่ะ
นั่นไม่ใช่ธรรมะเราจะมาพวดพวด เพราะว่าเราทำไปส่งท่านก็ให้อ้าวเอารางวัลไปเราทำไปส่งท่านเราถึงต้องภาวนา ลูกหลานเอ้ย อัศจรรย์ ที่หนูมองว่า หนูมาหลงได้ยังไงหนูมาอยู่ได้ยังไงหนูเกิดความสังเวชหนูเกิดความเบื่อหน่ายหนูเกิดความสลดใจ กับที่ผ่านมาชีวิต หนูมองแต่มองมอง จิต ชีวิตชาตินี้ย้อนหลัง หนูมองเห็นธรรมชาติแล้วจ้ะ จ้ะแล้วก็มองด้วยความ สลดสังเวชด้วยแล้วก็มองด้วยความ ไม่ขยะ ขยะแขยงก็ว่าได้จ้ะหรือว่าสลดสังเวชก็ได้หรือว่าจะให้ไปรักไปกอดไปหอมไปไปดมไปออดไปอ้อนไปอยู่กับมึงอีกสะเมินเสียเถอะแล้วทีนี้ เพราะนั้น โลภโกรธหลงทิฏฐิมานะตตนไม่ได้กินค่ะหลงรูปหลงเสียงหลงหลงรสไม่ได้กินอ่าแล้วก็อ่ารักรักเกลียด ไม่ได้กิน หลงว่ามีตัวมีตนไม่ได้กินหลงว่ามีลูกมีหลานไม่ได้กินหลงลูกหลงสงสารคณาญาติไม่ได้กินค่ะ จ้ะ แล้ว ในที่สุดแต่บิดามารดานี้ มันเป็นแบบนี้นะทีนี้เทิดทูนเป็นประจำจิตเลยนะเพราะอะไร ตอบมาสิ โทษ เทิดทูนสุด
ทดแทนคุณอยู่ไหมทดแทนคุณ
ถูกแล้วค่ะ
กตัญญู
จ้ะ นักปฏิบัติหรือแต่ท่านก็สอนมนุษย์ให้นะให้กตัญญูบิดามารดาสุดๆนั่นแหละถูกไหมล่ะจ้ะแต่มันโลกมันชอบพูดคำนี้ได้แหละว่าว่าท่านก็อยากมีความสุขเองอ่ะท่านก็ ท่านก็ สร้างมาเป็นความสุขของท่านเองมนุษย์มันก็จะพูดกันอย่างนี้ถูกไหมคะจ้ะทีนี้เราก็ต้องตอบเขาได้ทีนี้แต่ทำไมพระเจ้าสอนให้เทิดทูนเหนือสิ่งใดเลยห้ามแตะบาปมหาบาปเออคิดดูสิ บาปไม่บาปท่านเป็นพระอรหันต์ของลูกอ่ะ เออแล้วทีนี้เมื่อกี้แม่ถามหนูแล้วเป็นเพราะอะไรหนูตอบแม่ว่างไงนะเมื่อกี้แม่ลืมแล้ว <laughs> แป๊บเดียว หนูตอบแม่ว่างไงนะ
ทดแทนคุณไว้ทดแทนคุณ
อ๋อใช่ใช่ทดแทนคุณทีนี้มันมีอีกคำหนึ่งให้แม่เฉลยไหมหรือจะพูดเอง
ให้เฉลยค่ะเฉลย
เพราะว่าถ้าถ้าไม่มีท่านเราก็ไม่ได้ก้อนธาตุ จ้ะแล้วก้อนธาตุที่เราได้จากท่านนี่แหละมันมีเป็นเครื่องมือให้เราได้เดินปัญญาพิจารณารู้ความจริง ให้จิตได้มาอาศัยแล้วรู้ความจริง ความจริงของธรรมชาติแล้วเราก็เลย ปล่อยวางธรรมชาติได้เราชนะธรรมชาติได้เราหลุด หลุดจากโลกธรรมชาติได้เราหลุดจากการเวียนว่ายตายเกิดได้ เรา บรรลุธรรมได้ก็เพราะว่าเราอาศัยก้อนธาตุนี้ ก้อนธาตุนี้ให้คุณให้เราเนี่ยหลุดจากการวัฏวนวัฏทุกข์วัฏสงสารให้เราหลุดเข้าสู่สู่แดนบรมสุขที่แท้จริงเพราะอาศัยก้อนธาตุนี้ เพราะฉะนั้นผู้ที่ให้ก้อนธาตุถึงมีพระคุณยิ่งใหญ่ไพศาล เอาไหมคำนี้วันนี้ได้ไหม
ค่ะได้
นี่ ดังนั้นค่ะต้องเอาอย่างนี้ต้องเอาขั้นนี้ค่ะ ว่าทำไมท่านถึงให้รับให้กตัญญูพ่อแม่สำหรับนักปฏิบัติ ถ้าไม่ได้ก้อนธาตุจากท่าน ถามว่าจะบรรลุธรรมได้ไหม เพราะเพราะว่าผู้บรรลุธรรมต้องมาบรรลุธรรมในในตอนที่เป็นมนุษย์เท่านั้น แล้วมนุษย์ก็คือก้อนธาตุก้อนธาตุก็คือพ่อแม่ให้ เพราะฉะนั้น พ่อแม่ท่านถึงทำไมพระเจ้าถึงตั้งว่าพ่อแม่เป็นพระอรหันต์ของลูก ท่านต้องการ ท่านต้องการปิด ปิดด่านไม่ให้มนุษย์ล่วงเกิน ไม่งั้นเดี๋ยวล่วงเกิน เดี๋ยวมึงจะช้าเดี๋ยวมึงจะภาวนาไม่ได้ ท่านก็เลยบอกพระอรหันต์ ของพวกมึง ดังนั้นการแตะแตะพระอรหันต์ คืออะไรอนันตกรรมห้าอย่าง ธรณีจะสูบวันไหนยังไม่รู้เลยนะ นั่น จ้ะ นั่น อ่าเอวังยังอ่ะ
เอวังบอกเลยกราบสาธุคุณแม่